พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Forza 250 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ย้อนหลังกลับไปที่งานมอเตอร์โชว์ 2020 Honda เมืองไทยของเราได้มีการเปิดตัว Forza 350 อย่างเป็นทางการวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 นั่นก็หมายความว่า Honda Forza 350 ของไทยเรานั้นเปิดตัวก่อน Forza 250 ที่อินโดนีเซียถึง 8 เดือน ย้ำนะครับว่า Forza 350 ของไทยเราเปิดตัวก่อนหน้าอินโดนีเซียถึง 8 เดือนด้วยกัน โดย Forza 250 นั้นนำเข้าจากเมืองไทยเราไปที่อินโดนีเซียครับ วางราคาอยู่ที่ 83,810,000 รูเปีย คิดเป็นเงินไทย 179,500 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 บาทต่อ 467 รูเปีย เปรียบเทียบราคากับ Forza 350 ในเมืองไทย 173,500 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของอินโดนีเซียนั้นแพงกว่าที่เมืองไทยของเรา 6,000 บาท ทั้งที่ว่าเป็น Forza 250 ขณะที่ไทยเรานั้นเป็น Forza 350 แต่มีราคาถูกกว่าที่อินโดนีเซียถึง 6,000 บาทครับ หลายคนอาจสงสัยครับว่าทำไมอินโดนีเซียถึงเปิดตัว Forza 250 ช้ากว่าไทยเราถึง 8 เดือน ก็เป็นเพราะว่าความนิยมของคนอินโดนีเซียในขณะนี้ยังคงเน้นตลาดขนาด 150 ถึง 160 ซีซีเป็นส่วนใหญ่ ขณะที่ Forza 250 หรือ X-Max 250 นั้น ก็ยังมียอดขายที่ไม่สูงมากนัก ถ้าเปรียบเทียบกับ X-Max 300 หรือว่า Forza 350 ในเมืองไทย เรามียอดขายที่สูงกว่าอินโดนีเซียครับกำลังซื้อของคนอินโดนีเซียในขณะนี้ ถ้าเปรียบเทียบในกลุ่มบิ๊กไบค์กลุ่มมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ เมืองไทยเรามีกำลังซื้อมากกว่า ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไม Forza 250 อินโดนีเซีย จะขายน้อยกว่า Forza 350 ที่เมืองไทยของเราสำหรับดีไซน์ของ Forza 250 ก็เหมือนกันกับ Forza 350 ของไทยเราทุกกระเบียดนิ้ว แตกต่างกันที่ปริมาตรของเครื่องยนต์ครับ โดย Forza 350 ของเมืองไทยเรามีปริมาตรจริงอยู่ที่ 329.60 ซีซี ขณะที่ Forza 250 นั้นมีปริมาตรจริงอยู่ที่ 249.01 ซีซี เห็นชัดเจนครับว่า Forza 350 เมืองไทยเรามีปริมาตรที่มากกว่าถึง 80 ซีซีด้วยกัน แรงม้าสูงสุดก็มากกว่าครับ ของไทยเราทำได้ 29.21 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที ขณะที่ Forza 250 ทำได้ 23.51 แรงม้า ก็หมายความว่าของไทยเรานั้นมีแรงม้ามากกว่าถึง 5.7 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดของ Forza 350 ทำได้ 31.5 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที ขณะที่ Forza 250 ทำได้ 24 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที เห็นชัดเจนครับ แรงบิดของเรานั้นมากกว่า 7.5 นิวตันเมตรเลยทีเดียว ในช่วงที่ผ่านมานั้น หลายคนมักจะต่อว่าเรื่องของราคาค่าตัวครับ ว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยถึงแพงกว่าอินโดนีเซีย แต่ว่า Forza 250 อินโดนีเซียในคราวนี้ ราคาแพงกว่า Forza 350 ของเมืองไทยเราถึง 6,000 บาท ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าเป็นการนำเข้าจากเมืองไทยเราไปขายที่อินโดนีเซียนั่นเอง และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda กับการเปิดตัว Forza 250 ที่อินโดนีเซียครับ